สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ รวมไปถึง แนวทางรัฐบาลไทยออมสินด้วยนะครับ ครับผมก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูผลที่ ออกนะครับ <laughs> 27 ยอมนะครับ2งวดนะ ผม ความจริงแล้วนะครับ 72 ก็น่าจะแค่ ได้ฝั่งลาวนะครับ ส่วน 08 นะครับมีนะครับผมไม่ได้จับเอาดูสิครับผมไม่ได้จับเอานะครับ2งวดนะครับผมพลาดนะครับ ส่วนงวดก่อนนะครับ ผมได้0นะครับผมได้0กับ5นะครับ ดูนะครับผมได้0กับ5นะครับงวดที่แล้วนี่ครับงวดวันที่26นะ มางวด งวดนี้ผมให้ มันไม่มานะครับมันไม่มา มันมาออกงวดนี้นะครับ ผมละยอมใจ งวดวันที่26ออกอะไร วันที่26มันออกนะครับ3717นะครับ เข้าแต่ทางฝั่งลาวนะครับ อันนี้ก็เข้าจับได้แค่เข้าทางฝั่งลาวนะครับ ครับผม1กับ4นะครับการ7นะครับ
โสดมาหลายปี
ครับผมต้องกราบขออภัยด้วยครับ ครับผมไปดูนะครับงวดวันที่1นะครับ วันที่1เดือน5นะครับวันที่1เดือน5ตรงกับ หวยรัฐบาลไทยและออมสินออกนะครับผมก็เลยให้แนวทางไปเลยนะครับ ผมได้ตัวรูดนะครับเด่นนะครับได้ที่7นะครับ รอง6นะครับกัน9นะครับ ชุดวินของผมได้7 6 6 5 5 4 4 3นะครับ43นี่ตรงกับเลขทูบนะครับเลขทูบผมได้143นะครับ
เตือนเราเด้
ครับผมก็จับไว้นะครับเด่น5หางนะครับ
บัดเสิน
รอง5หางนะครับ
สลับหลัง
ส่วนตัวกันนะถ้าใคร คิดอยากเล่นก็เล่นได้นะครับนี่6หางนะครับ เบิ้ลนะครับ77 66 99 11 55 44นะครับ ในชุดวินของผมมีเบิ้ลนะครับมีเบิ้ลดูนะครับมีเบิ้ลนะครับ ครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะครับครับผมถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะครับ ผมให้ใบเดียวนะครับ รวมกันไปเลยนะครับ รัฐบาลไทยออมสินนะครับ แล้วก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ พอดีออกตรงกันพอดีนะครับ ผมก็เลยให้ใบเดียวไปเลยนะครับ ครับผม ตามนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะครับ ครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก่อนออกไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ